สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมช่องชั่วโมงบินแดนสยามนะครับ นี่วันนี้จะพามาอัปเดต บ่อเดะมะนะครับ นี่ตอนนี้ก็รถรอ รวมนี้ก็สี่คันนะครับ รถที่รออยู่นะ เพราะว่าดิน ตักยากนะ นี่เดี๋ยวดูความแข็งนะว่าแข็งไม่แข็งนะ นี่ตอนนี้เดมะก็เริ่มสต็อกดินเหมือนกันนะ นี่ที่คุยกับแกเมื่อวานนะ นี่งานแกก็ใกล้เสร็จแล้วนะนี่เหลืออีกสองไร่ประมาณสองไร่นะ นี่ที่ถมนะ นี่เดี๋ยวเราดูมุมนี้กันก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปลงลงไปดูมุมด้านล่างนะ โอ้ยมาป่านนี้เริ่มร้อนแล้วนะ อืมสั่นทั้งคันเลยครับดู นี่ถ้าเกิดใครสนใจหน้าดินหรือว่าลูกรังก็ติดต่อเดมะได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ ใต้คอมเมนต์นะ นี่เข้าไปดูในคอมเมนต์ก็ได้นะ ฟันน่าจะร้อนนะดูทรงแล้วนะ นี่ดูครับ เพิ่งเปลี่ยนฟันปีศาจมาใหม่ด้วยนะ นี่คุยกับแกเมื่อวานนะ นี่เปลี่ยนสามฟันแน่นอนดูทรงแล้วนะ นี่ ไว้ขวดนะดูทรงนะ นี่เช้าๆก็จะประมาณนี้เลยนะ ส่วนนี้อีกสองคันนะครับ ส่วนนี้รถทีมงานเดะมะนะครับ ช่วงนี้ก็เจอศึกหนักนะครับเจ้าดีทูนะ น่าจะเต็มแล้วนะครับ นี่ แต่งแต่งแล้วนะครับ ใช้เวลาเกือบเกือบห้านาทีเหมือนกันนะ กว่าจะเต็มสิบล้อแต่ละคันนะ ไปแล้วนะครับโดย นี่จำชื่อโชเฟอร์ไม่ได้อีกแล้วนะครับมาแกชื่ออะไรนะ นี่ครับลืมนะ ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยไม่ไม่ค่อยสะดวกด้วยนะ นี่ยังมีอีกสองคันนะครับที่รออยู่นะ นี่ส่วนเจ้าเมกาก็ จะขึ้นบอยนะครับ นี่มาแล้วนะครับ ทางชันๆนะครับ นี่ขึ้นสบายเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันต่อนะ นี่มาต่อมุมนี้นะ <coughs> นี่ครับดูความแข็งนะครับ เดี๋ยวย้ายมุมหน่อยนะ นี่ดูว่าความแข็งนะ <coughs> ส่วนระยะทางก็วิ่งไกลอยู่นะ นี่ไปกลับก็น่าประมาณประมาณชั่วโมงได้นะครับ หน้างานนะครับ ดูครับโอ้โห ฟันหน้าร้อนจัดนะครับดูทรงแล้วนะ นี่ดู นี่ถามโชเฟอร์เมื่อวานซืนนะ แกว่าแกเร่งแค่เก้านะ ไม่เร่งสุดที่นะ นี่แต่ก็เกือบสุดเหมือนกันนะ นี่ใช้เวลาการตักก็เยอะพอสมควรนะเกือบเกือบห้านาทีนะ กว่าจะเต็มสิบล้อหนึ่งคันนะ โอ้โหดูครับ นี่รถออกประมาณหนึ่งสองสามสามคันนะ ส่วนกับผมคันหนึ่งด้วยนะ โอ้โหกระเด็นมาถึงนี่เลยนะ นี่สิบล้อออกไปสามคันนะ ส่วนหกล้อของเดมะก็ คันเดียวนะ นี่ดู นี่เจอบางบ่อนะแข็งกว่านี้เยอะนะ ดูครับ โอ้โห นี่ก็เกือบห้านาทีนะ อันตรายนะอยู่ไกลๆนะ อืมดูครับ อือหือ นี่ขนาดเปลี่ยนฟันมาใหม่แล้วนะ แข็งก๊อกเลยนะดูครับ นี่ต่อยก่อนเดี๋ยวมันกระเด็นนะ อืมดูครับ โอ้ อืมอย่างแข็งนะครับดู นี่ส่วนลูกรังนี่ก็น่าจะไปปูด้านล่างนะ ส่วนด้านบนก็ต้องเอาหน้าดินนะดินสวยๆนะ โอ้ยดูครับ อืม โอ้ย โอ้โหโคตรแข็งเลยนะดู นี่น่าจะปุ้งกีสุดท้ายนะ อ๋อน่าจะอีกปุ้งกีนะ ดูครับ นี่ปุ้งกีนี้น่าจะเต็มนะ อ๋อยังยังไม่เต็มนะยังเอาอีกนะ โอ้ยดูครับความแข็ง นี่ดูทรงแล้วโชเฟอร์ยังไม่ได้ หยุดเลยนะ นี่ขับอย่างเดียวเลยนะ อ๋อยังเอาอีกนะ อืม อืม นี่ เห็นว่าในอนาคตแกจะออก รถเกรดกับรถบดนะในอนาคตนะ นี่ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะ นี่แต่แต่แกน่าจะออกอยู่แล้วนะ นี่ เมื่อวานเนี่ยผมได้พูดคุยกับแกด้วยนะ นี่ ต่อไปต้องหอจกแล้วนะดูทรงแล้วนะ นี่ตอนนี้ยังทีมงานอยู่นะ นี่เดี๋ยวตัดจบกับคันนี้เลยนะ คันนี้น่าจะ เนก้าไหมครับน่าจะเนก้านะ ถ้าเกิดจำชื่อผิดก็ก็ก็ต้องขออภัยด้วยนะ นี่ แต่งทุกรายละเอียดนะ ไปแล้วนะ